พระพุทธศาสนานั้นเกิดขึ้นมาท่ามกลางสภาพแวดล้อม อุดมไปด้วยแมกไม้ไพรพง ขุนเขาสูงตระหง่าน สายน้ำเย็นสดชื่น อากาศบริสุทธิ์ชวนให้จิตใจสดชื่นรื่นเย็น ด้วยสภาพแวดล้อมที่ถึงพร้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นพระพุทธองค์จึงตัดสินใจที่จะบำเพ็ญจิตตภาวนา ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ดังข้อความที่ปรากฏในคัมภีร์พระไตรปิฎกตอนหนึ่งว่า ภาคพื้นภูมิสถานถิ่นนี้เป็นที่รื่นรมจริงหนอ มีไพรสนร่มรื่นน่าชื่นบาน ทั้งมีแม่น้ำไหลผ่าน น้ำใสเย็นชื่นใจ ชายฝั่งท่าน้ำก็ราบเรียบ ทั้งโคจรคาม คือหมู่บ้านที่จาริกภิกขาจารก็มีอยู่โดยรอบ เป็นสถานที่เหมาะจริงหนอที่จะบำเพ็ญเพียรสำหรับกุลบุตรผู้ต้องการทำความเพียร ภิกษุทั้งหลาย เรานั้นแลได้นั่งลงแล้วณที่นั้นโดยตกลงใจว่าที่นี่แหละเหมาะที่จะบำเพ็ญเพียร คมธรรมประจำวันนี้ก็คือความสมบูรณ์ของผืนป่า คือรากฐานที่มาแห่งความสุขของมวลมนุษย์